สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทาเคมิจิครับ
ผมไมกี้
ผมดราเคน
ผมจิฟุยุครับ
พวกเรามาจากอนิเมะเรื่อง
โตเกียวรีเวนเจอร์ได้ข่าวว่ามีพวกแฟนคลับคิดถึงเสียงฉันกันงั้นสินะ
โตเกียวรีเวนเจอร์
ยังไงก็ขอบคุณนะ
แหมเนื้อหอมจริงๆเลยพ่อคุณเอ้ย
แล้ววันนี้โอเวอร์ไวเรียกพวกเราสี่คนมารวมตัวกันทำไมเนี่ย
เห็นว่าให้พวกเรามาเล่นเกมครับต้องห้ามนะครับ
คำต้องห้ามเหรอ
ไอ้เกมได้ให้คุยกันแล้วห้ามพูดคำบนหัวอะไรนั่นใช่ไหม
ถ้าถูกต้องแล้วครับ
ขอฟังกติกาชัดๆกว่านี้ได้ไหม
ถ้างั้นก็ไปฟังกติกาเต็มๆกับปองตาคุงกันเลยนะครับ
กติกาเกมคำต้องห้าม ให้ทุกคนพูดคุยตอบคำถามกัน โดยที่ทุกคนจะมีคำต้องห้ามบนหน้าผากของตัวเอง และหากใครพูดคำบนหน้าผากของตัวเองจะถือว่าแพ้ทันที และห้ามพูดจนกว่าจะเริ่มเกมใหม่อีกครั้ง โดยเกมจะเล่นทั้งหมด 3 รอบ รอบละ 2 นาที แต่รอบจะมี 1 คะแนน และใครที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามพูดคำบนหัวได้ก็จะได้รับแต้มพิเศษอีก 1 คะแนนน่ะ
เข้าใจหรือยังล่ะ
เออเข้าใจแล้วนะ
ถ้างั้นแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
จัดไป
คุณดราเคนครับ
ฮะ
ขอ3คำให้กับตัวเองได้ไหมครับ
สามคำเหรอ น่าจะ อึด
ถึกเท่
ถึกแล้วก็เท่
<laughs>
ชะอุย
หน่อยไมกี้
ขอคะแนนไปก่อนแล้วนะ
โดนไมกี้คุงชิงคะแนนไปเฉยเลย
แล้วนายล่ะทาเคมิจิสามคำของนายมีอะไรบ้าง
3คำของฉันเหรอ
กระสอบทราย
ยัยไม่เอาสิครับคำนั้นน่ะไม่เท่เลยนะ
เจ้าไปมันก็เหมาะกับนายดีนะกระสอบทรายนะ
ไม่ อย่างฉันน่ะต้องหล่อสุดๆอ้าว
<laughs> ว่าแล้วนายต้องพูดคำนี้
นายเนี่ยไม่ต่างอะไรกับเคนจินเลยนะ
หา
เหลือเรากับคุณไมกี้แล้วสินะ จะมีท่าไหนเอาคุณไมกี้ลงได้บ้างเนี่ย
นี่จิฟุยุ
ครับ
นายเองก็ถามอะไรฉันหน่อยดิ
คำว่าโตมันเนี่ยนะมันยากไปไหมอะจะทำยังไงให้คุณไมกี้ถึงจะพูดคำนี้ออกมาได้เนี่ย
โอ้ยน่าเบื่อจังอะ
ถ้างั้นแล้วก็คุณไมกี้ครับแก๊งโตเกียวมาจิไคของเราเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรเหรอครับ
ถามตรงๆเหมือนกับเฉลยคำตอบซะอย่างนั้น ดีละงั้นก็นี่นายไปถึงรองหัวหน้าหน่วยที่สองทำไมเรื่องแค่นี้ถึงไม่รู้กันล่ะฮะ
รองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งต่างหากละครับ เอ๊ะ
ว้ายชนะซะแล้วรอบหน้าตั้งใจเล่นกันหน่อยนะทุกคน
ขิงอะไรเบอร์นี้แค่รอบแรกเอง
<laughs>
รอบหน้าฉันจะทำให้นายแพ้เองไมกี้
รอบแรกจบลงที่ไมกี้เป็นฝ่ายชนะได้ 1 แต้ม และบวกอีก 2 แต้มที่ทำให้ดาเคนและจิฟุยุพูดคำบนหัว รวมเป็น 3 แต้ม ส่วนจิฟุยุได้ 1 แต้มจากการทำให้ทาคิมิจิพูดคำบนหัว และทาคิมิจิกับดาเคนได้ไปคนละ 0 แต้มนะ
เอาละมาต่อรอบ2กันเลย ว่าแต่แก๊งโตมันนี่มีผู้ก่อ แก๊งโตมันนี่มีผู้ก่อ มีผู้ก่อ ถามยังไม่ทันจบเลยนะ
<laughs> สมกับเป็นทาเคมิจิจริงๆเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ดราเคนนายเองก็ถามอะไรหน่อยดิ
ขอให้คุณดาเคนเอาคุณไมกี้ลงได้ทีเถอะ
ไมกี้นายกลัวอะไรอะไรฟะเนี่ย
ถามเองตอบเองซะงั้นเนี่ยนี่นายไหวหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ
เชียบชนะแบบไม่ต้องพูดอะไรสักคำเลยตาเนี้ย
<laughs> ไงล่ะล้อเองตายเองสมน้ำหน้า
วายวายวาย
ตลกมากเหรอ
รอบที่ 2 จบลงที่จิเฟยุเป็นฝ่ายชนะ ได้บวกอีก1แต้ม รวมคะแนนเดิมเป็น 2 แต้ม ส่วนไมกี้ได้เพิ่มอีก1แต้ม จากการทำให้ดราเคนพูดคำบนหัว รวมกับคะแนนเดิมจะมีทั้งหมด 4 แต้ม ส่วนดราเคนกับเทคิมิจิยังคงได้0แต้มละ
รับบอดได้
ไงหนุกไหมพวกนาย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ชวนกันเลยนะ
ให้ตายสิ เรื่องประชุมเพราะแบบนี้สินะ
ขอเล่นเกมนี้ด้วยคนสิ
เฮ้ยทุกคนมาได้ไง
คุณบาจิก็มากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ความแตกจนได้สินะเนี่ย
โอ้ยนี่ยกกันมาทั้งแก๊งเลยไหมเนี่ย
พวกที่เหลือนั่งคาเฟ่อยู่ข้างล่างน่ะ
โอ้ยโอ้โหน้ำเปล่าโคตรอร่อยแล้ว
พี่ครับเฮ้ยที่เอาไว้นี่อย่างแจ่มเลยว่ะ ชนแก้วชนแก้วโอ้ยสุดยอดไปเลย
ไม่รู้เรื่อง
เอาไงดีละทีนี้
ถ้างั้นก็ให้ทั้ง 4 คนร่วมเล่นเกมคำต้องห้ามด้วยเลยกันแล้วกันนะ แล้วบวกเวลาจาก 2 นาทีเป็น 4 นาทีกันแล้วกัน
โอเคครับ ขอบคุณนะปองตาคุง
ดูเหมือนว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วนะเนี่ย
นั่นสิครับ เอางี้ดีไหม พวกเราตัดคลิปออกเป็น2 part ดีกว่า
ฉันเห็นด้วยนะ
น่าสนใจดีนี่
งานนี้สนุกแน่
ห้ามพลาดกันละ
แล้วเจอกันนะทุกคน
ไปพบกับเกมคำต้องห้ามรอบสุดท้าย ของพวกเราแก๊งโตเกียวมันจิไคที่คลิป EP 6-2 กันนะครับ